ในปัจจุบันนี้เรามีการรณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อนกันมากขึ้นนะคะ ในขณะที่หลายคนอาจมองว่าภาวะโลกร้อนเป็นปัญหาที่ยังไกลตัว อากาศร้อนขึ้นก็เปิดแอร์นะคะ ปัญหาโลกร้อนจึงไม่ได้มีผลกระทบกับตัวเรามากมายนัก ความจริงมีคำอธิบายถึงเรื่องนี้อย่างไร เราไปติดตามกันค่ะ
ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในบริเวณกว้างและทั่วไปเรียกว่าแทบทุกประเทศได้รับผลกระทบในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งผลกระทบที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือฤดูกาลต่างๆที่เปลี่ยนแปลงฝนตกหนักในบางพื้นที่ฝนไม่ตกเลยในในหลายพื้นที่เมื่อถึงหน้าฝนอุทกภัยรุนแรงแผ่ขยายไปในพื้นที่กว้าง เมื่อถึงหน้าแล้งน้ำ ก็มีน้อย ภัยแล้งก็แผ่ขยายไปในหลายพื้นที่ ลักษณะของคลื่นลมหรือฝนตกหนักในพื้นที่อ่าวไทยในช่วงปี สองห้าสี่เก้า เนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าในอ่าวไทยแทบจะไม่เคยเจอคลื่นลมรุนแรงขนาดนั้นมาก่อนหรือแม้กระทั่งในฝั่งทะเลอันดามันก็มีคลื่นลมรุนแรงเป็นพิเศษในบางช่วง ผลที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ นอกจากนี้ภาวะโลกร้อนยังทำให้เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญและลานินญาที่รุนแรงมากขึ้นน้ำทะเลมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในพื้นที่ของฝั่งทะเลอันดามันน้ำทะเลเย็นลงอย่างมากในช่วงระหว่างพ.ศ. สองห้าสี่เก้า ถึงพ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ ตอนต้นปีในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าในช่วง กลางปีพ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ หรือปีนี้ น้ำทะเลในหลายพื้นที่ในอ่าวไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นกลับกับทางฝั่งอันดามันทำให้เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวขึ้นเป็นจุดๆเมื่อปะการังตายอาหาร จากทะเลก็ลดน้อยลงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลก็น้อยลงผลกระทบก็ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในปัจจุบันถ้าเกิดกล่าวว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบอะไรบ้างนอกจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนเราทุกคนรู้สึกได้ยังหมายถึงภัยธรรมชาติที่จะมีมากขึ้นถี่ขึ้นและยังหมายถึงทรัพยากรธรรมชาติ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมีปริมาณลดน้อยลงจะส่งผลกระทบในหลายรูปแบบต่อผู้คนไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นผลกระทบเหล่านี้นะครับเราไม่สามารถมันไม่เป็นลักษณะเดียวกับแผ่นดินไหวหรือสึนามิที่เกิดแล้วระบุได้ชัดเจนแต่มันจะมาเรื่อยๆทยอยมาต่อเนื่องและที่สำคัญที่สุดก็คือป้องกันหรือแก้ไขได้ยากเหลือเกินครับ